สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า พี่น้อง มื้อนี้สิพามากินตำบักหุ่งเหิ่มจ้ะพี่น้อง ได้หอยจูบมานำจ้ะพี่น้อง บักหุ่งเหิ่มๆ พี่น้องเบิ่งเนี่ย อุ้ย สีเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง มาพี่น้องมา ผักกะหลายแฮงพี่น้อง มาจวดมาจาดนำกันเด้อจ้ะ แครอท บักหอยน้อยพี่น้อง หอยจ้อยๆ พี่น้องมาเลย ซื้อเขาเจ้ามา ม่วนใส่เลยพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย ผักขางามๆ งามคักพี่น้องเอ้ย ผักขาก็ซื้อเข้ามาล่ะพี่น้อง แซ่บคัก มาพี่น้องมาม่วนนำกันเด้อจ้ะ บักหอยไหม ซื้อเขาเจ้ามาจ้อยๆ จ่อยแต่ก็แซ่บคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง แคบหมูกรอบแฮง ผักขางามงาม สะออนเนาะพี่น้อง ม่วนใส่เลย แซ่บ จ่อยโพด หอยจ้อยๆพี่น้อง แซ่บคือเก่า กินกับผักหลายๆ ตำบักหุ่งแซ่บๆ กรอบ กระเจี๊ยบ เก็บมาเมื่อเช้านี่พี่น้อง มายามย่าพี่น้อง ย่าลาวปลูกกระเจี๊ยบไว้ แซ่บ แซ่บนัวดีพี่น้องมื้อนี้ มันจ่อยหลายพี่น้อง บักหอยกับตำบักหุ่งเหิ่ม แซ่บเข้ากันดีคัก ลมแฮงๆพี่น้อง แซ่บนัว นั่งกินอยู่ใต้ต้นบักม่วงพี่น้อง จักสิตกใส่หัวยามใด สะออนผักขาเพิ่น กำละ 20 บาทได้บักหลายพี่น้อง เทิงได้หลายเทิงงาม เป็นคนมักกินอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผักขาแซ่บ กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ บักแข้งน้อย บ่ได้เอาช้อนมาซดน้ำพี่น้อง แซ่บพี่น้อง หากินตัวใหญ่ๆ มัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า